อะไรไม่เป็นไร เพื่อคนแถวบ้านอยากได้เราก็วิ่งไปเลย เออไม่ฟันไปเลย
ลบ ลบหนึ่งสองสาม
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาน้องสายฝนแล้วก็พี่ใบทอง แล้วก็น้องออมทองนะครับ
มองให้เลยบอกอะไร
มาออกงานนะครับผมแล้วก็น้ำเพชรนะครับ
เวลาให้เลยบอก อะไรเจ๊จุ๊บ
มาออกงานนอกนะครับผมวันนี้นะครับผม
มึงพี่นะ
เป็นรอบสองนะครับเป็นครั้งที่สองของน้องสายฝนนะครับ
ดูนะ
ก็ฝากติดตามให้กำลังใจอยู่ที่นี่อะไรนะอยู่เขตอะไรวัดอะไร
บางน้ำเปรี้ยว
วะบางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเปรี้ยว
อยู่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัด อะไร
ฮัลโหล
จังหวัดฉะเชิงเทรา
เศร้า
มานะครับผม ก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องสายฝนนะครับ ก็มีFC มา
ฮัลโหล
มีแขกที่อยู่แถว
ควานช้างได้ยินไหมคะ ควานช้างได้ยินยกมือขึ้นด้วย เพลงเปิดคอไปเลยค่ะ
ถูพี่ชายเลยนะครับผม
ฮัลโหล
ก็ขึ้นรถมาด้วยกันนะครับ มาด้วยกันสามเชือกนะครับกับ
ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหมโอเคนะคะ
ออมทองนะครับนู่นออมทองอยู่นู่นครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเรา
ไม่อยากได้ยินแล้วไหม
ช้างทั้งหมด5เชือกนะคะมาจากสวนช้างอัยราคชาชาติวัดสมานรัตนารามของเรานะคะ
อ่า อ่า
ไอ้อยากอีกแล้วเป็นไง
ช้างทั้งหมดนะคะมีช้าง5เชือกเป็นช้างพลาย3เชือกนะคะและช้างพัง 2เชือกนะคะช้างพลายก็หมายถึงช้างเพศผู้นะคะช้างพังก็หมายถึงช้างเพศเมียนะคะ
ใช่ญี่ปุ่นละ
อ่า
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากเจ้าภาพนะคะคุณวิโรจน์นะคะเทพประสิทธิ์นะคะ
เดี๋ยวอะไรรอละ
อืม
ได้เชิญช้างนะคะมาร่วมนะคะเป็นเกียรตินะคะแห่ขบวนศพกับคุณพ่อเฉลียวนะคะเทพประสิทธิ์นะคะแล้วก็ก่อนที่จะ
น้องสายฝนก็เดินไปเดินมานะครับ
มีการทำชาพนกิจศพนะคะก็จะ เราจะมีการแสดงช้างนะคะยุทธหัตถีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวต้องรอแขกผู้มีเกียรตินะคะมากันเยอะๆช่วงประมาณบ่าย
อืม
2บ่าย 3 นะคะ
ตื่นนะครับตื
ตอน่นี้นะคะถ้าใครอยากจะเลี้ยงช้างนะคะเป็นช้างนะคะทั้งหมด5เชือกนะคะเชิญได้ที่ต้นไม้เลยนะคะวันนี้นะคะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะช้าง5เชือกนะคะช้างนะคะเป็นมีเทวดาทั้งหมด26องค์อยู่ในตัวช้างนะคะ
นรถนะครับก็จะวิ่งไปหาพี่ มีทั้งหมดฮะ
ใช่
นามประสิทธิ์ขอโทษ พูดผิดนะคะนามประสิทธิ์นะคะโอเคค่ะคุณพ่อเฉลียวนามประสิทธิ์นะคะ
มีทั้งหมด ห้าเชือกนะครับผมมีทั้งหมดห้าเชือก
อายุ81 ปีนะคะอาจจะเลข
ออมทองนะครับ
หวยออกแล้วงวดนี้81กับ18นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนะคะใครอยากจะเลี้ยงช้างนะคะพ่อเทวดาแม่เทวดาอยากป้อนอาหารช้างเชิญที่ใต้ต้นไม้ได้เลยนะคะพ่อเทวดแม่เทวดาเรารอแล้วนะคะ
ออมทองก็อยู่ทางนี้สบายใจเลย อันนี้น้องน้ำเพชรนะครับ แล้วก็อีกเชือกหนึ่งก็เป็น
เดี๋ยวจะมีช้างประพรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ
พายบิ๊กทู บิ๊กทู
ตอนนี้นะคะเราก็ให้ช้างพักผ่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งช้างจะออกมาซ้อมการแสดงนะคะ เดี๋ยวจะรอให้ควานช้างนะคะพักผ่อนนะคะ
อันนี้ก็เป็นพลายบิ๊กทูนะครับผม
กินข้าวปลาอาหารน้ำถ้าพร้อมแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะ
พลายบิ๊กทูอยู่นี่นะครับ
มาซ้อม นิดนึงนะคะจะได้ไม่ต้อง คิวนะคะ เรียนเชิญผู้จัดการอาสาด้วยนะคะ
อันนี้พลายบิ๊กทูหนุ่มใหญ่เรา
เอา
สวัสดีครับ
พร้อมแล้วนะคะมาซ้อมหน่อยกับเครื่องเสียงนะคะ
บิ๊กทูนะครับสบายชิวๆนะครับอยู่คนเดียวนะครับผม หนุ่มโลหนุ่มใหญ่ของเรานะครับ
พี่ใบทองกับน้องออมทองนะพร้อมแล้วก็เชิญนะคะวันนี้นะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะแสดงหน้าเมรุนะคะขอขอบคุณนะคะผู้สื่อข่าวนะคะประธานเครือข่ายนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณอาสานะคะจันพิทักษ์นะคะวันนี้นะคะได้ติดตามนะคะมาทำข่าวให้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็น้ำเพชรนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครอยากจะลอดท้องช้างนะคะเดี๋ยวต้องเข้าคิวนะคะทำเป็นงูกินหางไปเลยนะคะแต่อย่าเพิ่งลอดตอนนี้นะคะเพราะว่าของทุกอย่างมีครูหมดนะคะลอดเองไม่ได้นะคะ
น้ำเพชรอยู่นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเป็น
เรามีอาหารช้างมาจำหน่ายด้วยนะคะเพราะอาหารช้างนะคะเราต้องล้างด้วยน้ำเกลือและแช่ด่างทับทิมนะคะ
อีกชุดหนึ่งนะครับ วางน้ำเปรี้ยวนะครับนี่น้องสายฝนก็จะตื่นๆหน่อยนะครับแต่ก็อยู่กับพี่ใบทอง นะครับอยู่กับพี่ชายนะพี่ชายก็จะนิ่งหน่อยนะครับผม โอเคนะครับสำหรั
ถ้าพี่ใบทองกับน้องออมทองนะคะพร้อมนะคะ
บคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปซ้อม
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะแขกก็จะทยอยมาแล้วนะคะ จะได้ดูพื้นที่